ทำดิ วันนี้เราจะมาทำอะไรคะ
ยาวูด
แกะใช่ไหม ค่ะ
เกะ
อ่ะแกะเลย
ชีอะไรอ่ะ
สีอะไรนะ ดูสิ
ชีวะ
หรอ น้องอยากได้สีฟ้าหรอ ฉีกตรงนี้ ตอนนี้มีมีมือเดียวใช่ไหมคะ โชว์อีกมือหนึ่งดิ อีกมือหนึ่งเป็นอะไร
แมวเด็ก
โอเค อ่ะ อ
อือ
ึบ
เออ
อึบ
เอออยาก
ยาก
ช่วยอะไรอ่ะฮะอะไรอ่ะฮะทำอะไรอ่ะช่วยอะไรอ่ะ
แกะเลย แกะเลย ยังเรายังไม่ลุ้น เรายังไม่เช็คการ์ด แกะเลย แกะเลย
อะไรอ่ะ
จะได้สีอะไรนะ ตื่นเต้น
ชีวะ
ตื่นเต้น ตื่นเต้น อ่ะน้องจับ เอามือล้วงเข้าไป เอามือล้วงเข้าไป แค่เดน สีชมพู
ตัวใหญ่อ่ะไหน
ได้น้องสีชมพูนะคะ ชอบไหมเนี่ยสีชมพู
หนูเจ้าอยู่อ่ะ
หนูไม่ชอบเหรอ ชอบไหม ไม่ชอบให้แม่ โอเค เป็นของแม่นะคะ